สวัสดีครับ สมาชิกหวยลาว หวยฮานอย หวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยลาวนะครับงวดประจำวันที่ 12 มิถุนายนนะครับ เป็นงวดประจำวันจันทร์ที่ 12 นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เราจะยกตัวเลขลาว 5 ตัวของวันที่ 9 นะครับ มาคำนวณนะครับ วันศุกร์ที่ 9 นะครับ ลาว 5 ตัวนะครับ หลัก 10 สูตร 5 คงที่ หลักหน่วยสูตร 2 คงที่ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ลาว 5 ตัวของวันที่ 9 ก็จะมีนะครับ 8 6 5 6 9 ยกมาทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรามาคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ ดูที่หลัก 10 นะครับ 8 2 16 5 4 20 1 9 มาบวก 5 คงที่ หลักหน่วยนะครับ 8 มา 5 มา 9 4 36 บวก 2 คงที่ ก็จะได้นะครับ หลัก 10 นะครับ 6 บวก 0 บวก 9 บวก 5 กับ 20 หลักหน่วย 8 บวก 5 บวก 6 บวก 2 กับ 21 ก็จะได้นะครับ 01 สรุปแนวทางหวยลาวนะครับ สูตร 2 ตัวตรงไปกับบนล่างก็คือ 01 10 ตัวกันนะครับ 21 12 20 02 และก็มีอีก 3 สูตรใหม่นะครับ ซึ่งผมคำนวณไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ ทั้ง 3 สูตรใหม่นะครับ ตามสูตรใหม่ก็จะมีนะครับ 50 05 63 36 73 37 ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เด่น 1 วิ่ง 0 ประมาณนี้นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ